สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับแป้งในเกม โดดเลยดีออกนั่นเองนะคะ เกมนี้เป็นเกม mobile นะคะ แล้วก็สามารถเล่นได้ทาง iOS แล้วก็ Android ด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยแป้งจะมาแนะนำตัวละครทั้งหมด สาม ตัวค่ะ นั่นก็คือ Violet Iris แล้วก็ Dog d i r i นะคะ สาม ตัวนี้เนี่ยเขาได้ปรับปรุงความสามารถใหม่นะคะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยต้องอยากรู้แน่ๆ แล้วก็อยากได้แน่ๆค่ะ มาดูเจ้าตัวแรกกันก่อนนะคะ เจ้าตัว Violet เนี่ยโหดียังไงสำหรับคนที่ชอบความเร็วนะคะ แบบกระโดดเร็วเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวนะคะ หนีเจ้าปีศาจคนได้รวดเร็วว่องไวเนี่ย ต้องตัวนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ นั่นก็คือตัว Iris นะคะ โอ้โห ตัวนี้เนี่ยความสามารถของเขาเนี่ยยิ่งกว่าซูเปอร์ฮีโร่อีกนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะบินได้ด้วย กดกระโดดทั้งหมดสองครั้ง หนึ่ง สอง ตึกตึก แล้วก็กดค้างไว้อีกหนึ่งทีนะคะ โอ้โห เขาก็จะบินโฉบเฉี่ยวยิ่งกว่าซูเปอร์แมนอีกนะ โห สุดยอด ปะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวในดวงใจแป้งเลยนะคะ เพราะว่าแป้งเนี่ยเป็นคนที่แบบเวลาเล่นใช่ไหมแล้วมันจะชอบหลุดออกจากดอกไม้ใช่ไหมเวลาหลุดออกจากดอกไม้เนี่ยมันจะไม่สามารถแบบกระโดดขึ้นมาอีกรอบนึง แต่อันนี้เนี่ยกระโดดได้ถึงสามรอบนะคะโอ้ตัวเด็ดจากเพจเด็กชายหน้าหมานั่นเองด็อกดีริ นาย ฉันเลือกนายนะ วันนี้เนี่ยแป้งจะขอมาท้าทายตัวเองนะคะ โดยการตอนนี้เนี่ยแป้งมีสถิติหนึ่งล้านหกแสนกว่านะคะ ไอ้สามตัวนี้เนี่ยแป้งจะทำให้มันทะลุล้านให้หมดเลย มาเราเริ่มกันด้วยตัวไวโอเลตนะคะ ใช้งาน โอเค ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราสุ่ม ชวบสุ่มของกันหน่อย อันนี้ก็ได้ มา หนึ่ง สอง สาม ฮึบ ดูซิว่าวันนี้เนี่ยแป้งจะสามารถที่จะทำลายสถิติตัวเองได้ไหมนะคะ แต่ขอสัญญาเลยว่าวันนี้เนี่ยทุกตัวนะคะที่แป้งเล่นต้องขึ้นหนึ่งล้านบวก ถ้าไม่หนึ่งล้านบวกเนี่ยดีดหูได้เลย อืม มา เฮ้ยปีศาจโคลนมาแล้ว ทำยังไงดีล่ะ วิ่งเร็ว ดูสิ โอ้โห ถ้าเพื่อนๆเล่นตัวเริ่มต้นกับตัวนี้นะคะ คนละเรื่องเลย เพราะว่าแบบกระโดดเร็วมากนะคะ ส่วนตัวเนี่ยแป้งชอบเพราะว่าเวลาสมมุติว่าเราได้โบนัสเนี่ยเรากระโดดไปเร็วมากอะ่ะ คือแบบ มีโอกาสเก็บโบนัสได้เยอะกว่าอันอื่นนะคะ มาฟรึบ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เอ่อ ดอกไม้สีขาวเนี่ยอู้อู้อู้เกลียดอันนี้ที่สุดเลยอ้ากลัวมันระเบิด มาฟรึบอุ๊ยหีบสมบัติ เก็บทุกเม็ดทุกหน่วยคูณสองด้วยเออ ฮึบอืมขอบคุณมากนะ ตอนนี้นะคะเรายังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะคะ ด่านแรกๆเนี่ยแป้งบอกเลยว่ามันเป็นด่านที่ง่ายมากนะคะ เดี๋ยวล่ะด่านหลังๆอ่ะรู้กันรู้กัน เดี๋ยวเดี๋ยวอุ๊บ ฮอตเชอ ฮอตโอ้โหอุ้ยพึ่ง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  เบื่อพึ่งจริงๆเลย โดนทีไรติดสตันทุกที แฟบแฟบอืมโอเค ฮึบ โอ้โห เห็นไหม เก็บโบนัสได้เยอะนะเนี่ย ดูตอนนี้เนี่ย สองแสนกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวคอยดู หนึ่งล้านเนี่ยมันมาง่ายๆเลยเพื่อนๆ ฟาบ ฮึด หมุนวนไปหนึ่งรอบ ฟรึบ พุ่งไปเลย แมกนัม ไวโอเลต อ่ะ โอ้โห เกือบ เกือบไปละ มา ฮึดจะเอออืม ดีมาก แป้งจะบอกไว้ก่อนว่าไอ้ตัวสามตัวนี้นะคะ สามารถที่จะเพิ่มคะแนนของเพื่อนๆได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีโบนัสคะแนนด้วย อุ๊ย เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าถ้าใช้ตัวนี้แล้วเนี่ย จะคะแนนสู้ใครไม่ได้นะคะ อย่ากลัวตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เพื่อนๆเนี่ยคะแนนเยอะอย่างแน่นอน แซงคิว อึ๊บ ชึบ อ่า ตอนนี้เรา เราอยู่ที่อันดับสามสิบเก้าใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะแซงไปเรื่อยๆ ห้าแสนแล้วเพื่อนๆ ฮัชจ้า โอ้ อย่าระเบิดนะ เอื้อ อืม นี่มันเกสรดอกไม้สีม่วง โดดเลย ดีออก <laughs> ฮึบคูณสองด้วย จ้า มา อ่ะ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  ไม่มีวันซะหรอก ฮึบ พุ่งไปเลย ตอนนี้เราใกล้จะได้โบนัสแล้วนะคะ ฮัช โอ้โห ทุกคนจะสังเกตว่าแป้งเนี่ยเป็นคนเล่นแล้วแบบ จะแบบ <laughs> เหมือนจะตกขอบตลอดเลยอะแป้งถึงชอบอีด็อกดีริไง ตัวนั้นมันกระโดดได้สามรอบ มันทำให้แป้งแบบสามารถเกาะติด อุ้ย มาโบนัส อือหือ เฮ้ยจ้าจ้าจ้า เกือบเกือบเกือบ ดีนะมีไอเกสรข้างล่างอีกอันหนึ่ง เฮ้ย โอ้โห เพชร เห็นกับหน้ากับตา เห็น อยู่หลัดหลัด ตอนนี้เจ็ดแสนแล้วนะจ๊ะ โอ้ยจ้าจ้าจ้า เกือบเกือบ เฮ้ยจ้าจ้าจ้าโอเค ฮึบฮึบอ่าฉันจะไม่ลงไปตรงนั้นเด็ดขาด ฉันเกลียดไอตัวระเบิด โอเค ฮึบ พุ่งไปเลย โอ้โห เอาตรงไหนดี เอาไหนดี ฮึบ อันนี้ดีกว่า ฮึบ เอาไหนดี ฮึบ อ่า วาร์ปมานะคะ หุย เร็วมาก เอาไงดี ฮัท อ่าฮะเร็วมาก เร็วมาก ฮัท เอ้ย เสียวเสียวเสียว โอเค อุ๊บ ฮัท โอ้โห ตอนนี้ดนตรีเล้าหรือมากนะคะ ปีศาจโคนว่าไง ขึ้นมา เออ มันต้องอย่างนี้ โอเค โอ้ย ตื่นเต้น บอกว่าได้ต้องได้คะแนนล้านบวกบวกไง ประเด็น โอ้โห โอ้โห หล่น โอ้โห หล่น โอ้โห ดีนะ มีดอกไม้ข้างล่าง โอ้โห เล่นอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องโชคช่วยด้วย ชึบชึบ ตอนนี้เจ็ดแสนกว่านะคะ ดูเหมือนว่า ด่านหลังๆเนี่ยจะยากใช่ย่อยเลย ครับ มา สู้กัน อืม บิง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 โอ้อันนี้บิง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  เอาไหนดีเอานี้ก็ได้ <laughs> อันไหนใกล้เอาอันนั้นก่อน เดี๋ยวมันระเบิด พุ่งไปเลยจ้าโหเชี่ยว โอ้โหอันไหนดีรึบ โอเค อุ้ยตรงนี้เร็วมากเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้โห ยังอุตส่าห์ไม่ตาย โอ้โห พึ่ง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 โอเคหนีพึ่งชึบ พึ่งกวนโอยมาก เพราะจะเอ้ยปีศาจโคลนมาแช่แข็งมันไว้ก่อน โอเคโอ้โหตอนนี้แปดแสนกว่านะคะ อึบ ทุก <laughs> คนอาจจะแบบเฮ้ยพี่ทำไมหน้าพี่จริงจังจังลุ้นนะจ๊ะ บอกเลยบอกเลยอ้า อุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง สลับตัวมา อืออุ้ยดอกดีริ มาเนี่ยโอ้โห มา ดอกดีริมาช่วยปั่นคะแนนให้ถึงล้านหน่อยเฮ้ยดอกดีริดอกดีริดอกดีริ เรายังไม่ถึงล้าน ต่อไปเย้ โอ้โห จริงๆอ่ะมันมันโทษตัวละครไม่ได้เลยมันต้องโทษดิฉันเองเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราท้าทายตัวเองไว้ว่าเราต้องอ้าวดอกดีริ ถึงแล้ว โอเค ตั้งแต่ว่าตัวนี้เนี่ยถึงล้านแล้วนะคะโอ้ยโอเครอดไปละกับการท้าทายตัวเอง อืม และตัวต่อไปนะคะที่เราจะเล่นในวันนี้นั่นก็คือตัวไอริสนั่นเองค่ะโหตัวเมื่อกี้ได้หนึ่งล้านใช่ไหมไอตัวนี้จะได้เท่าไหร่เนี่ยต้องได้หนึ่งล้านบวกๆนะจ๊ะจะบอกไว้ก่อนมาสุ่มเลยค่ะ อยากได้ตัวสีชมพูอ่ะไม่เอา โอ้ยอันนี้ก็ไม่เอา เออทำไมสีชมพูสุ่มยากจัง ไม่เอา โอเค โอ้ยกว่าจะได้มาอย่างที่บอกนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่สามารถที่จะบินได้นะคะทำให้เราเนี่ย บินเป็นทางตรงได้นะคะเป็นระยะเวลาประมาณนึงก็เดี๋ยวเราลองมาดูดีกว่าว่ามันจะบินยังไงนะคะ โอ้โหตอนนี้ก็ เลยไปประมาณหนึ่งแสนสามนะคะ ปีศาจโคลนมาแล้ว โอ้โหอย่าเพิ่งมาตรงนี้แป๊บ มาหีบหีบ ซึ่งตัวนี้นะคะแป้งจะชอบมากเลยเพราะว่ามันทำให้แป้งแบบสมมติเวลาแป้งจะเกี่ยวอะไรไม่โดนอย่างเงี้ยสมมติมันใกล้จะถึงเนี่ยแป้งสามารถกระโดดสองครั้งนะคะแล้วกดอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้มันค้างเนี่ยมันก็จะบินไงมันก็จะไปเกาะดอกไม้ได้ทำให้เราไม่ตกไม่ตกหลุมอากาศอ่ะ <laughs> อันนี้คือข้อดีของมันแถมเวลาปีศาจโคลนจะมาจับเราเนี่ยเราสามารถที่จะบินแล้วก็หนีไปได้เลยนะคะ โอเค โอ้ยขอให้ปีศาจโคลนอย่ามาใกล้เรานะ มา อัพ เงียบ ตัวนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะคะว่ามันจะต่างจากตัว ไวโอเลตเพราะว่าไวโอเลตเนี่ยจะบินเร็วมาก ส่วนตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างบินธรรมดานะคะ ช้าๆ เหนื่อยๆ แต่ว่ามีลักษณะพิเศษคือบินได้นั่นเอง ก็แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถที่พิเศษแตกต่างกันไปนะคะ ออยออยจะระเบิดแล้ว โอ้โห จะระเบิดเชียบเชียบ โอ้โห เกือบ นี่ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาลองบินลงบ้าง ตาเมื่อกี้เนี่ยเราบินขึ้นตลอดเลยเนาะ แต่เราบินลงดีกว่า ตอนนี้แซง แซงลำดับห้าสิบมาแล้วนะคะ ครับ ฮึบ อืม แชบแชบ ไม่มีวัน นี่แช่แข็งไอ้ปีศาจไว้ก่อน <coughs> แป้งว่าเกมนี้เนี่ยสนุกมากเลยนะ มันสามารถที่จะแบบเหมือนเราโดนไล่ล่า แล้วเราสามารถที่จะแช่แข็งมันได้ด้วยเวลาเรามีไอตัวแช่แข็งอะ่ะ มันดูแบบ ตื่นเต้นดี ฮึบ อือหือ มา มา โอ้โห ปีศาจโคลนตอนนี้ยังแข็งอยู่เลยนะคะ ยิ่งกว่าไอติม ไอติมไผ่ทอง ตอนนี้โบนัสฟึบ อืม ซึ่งข้อควรระวังของตัวนี้นะคะ ก็จริงๆเนี่ยเราควรจะกะไอตัวบินไว้ก่อนนะ เพราะว่าถ้าเราบินเลยเนี่ย ก็ตายได้เหมือนกันนะคะ เหมือนเราต้องกะจังหวะนิดนึง เฮ้ย นี่ โอ้ยเกือบโดน เกือบตาย มา เทคนิคพิเศษนะคะเมื่อกี้ต้องเว้นอันนึงแล้วก็ อุ๊ย ปีศาจโคลนหายแข็งแล้ว ทำไมหายแข็งเร็วจัง มา ฟึบฟึบ โอ้โหเฮ้ย แถมเจ้าตัวละครสามตัวนี้นะคะ ก็มีคะแนนมากมายด้วยที่แป้งบอกไปนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้เป็นโบนัสเพิ่มคะแนนด้วยนะคะ พัดจ้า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 นี่กิ่งกระเด้งเด้งเด้ง แป้งเก่งเก่งเก่งใครบะเบงเบงเบงกระเด้งออกไป อู้ตอนนี้สี่แสนกว่าแล้วอึ๊บ อ่า พุ่งไปเลยโหชอบไอตัวสีแดงสุดแล้วเนี่ย ไอตัวสีแดงอันนั้นอะพุ่งไกลดิ มา เดี๋ยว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 ใจเย็น โหสีหน้าตอนนี้อาจจะเครียดหน่อยนะเพื่อนๆมันแบบเกรงอะ ถ้ามันตกลงไปทีนึงนี่แบบหมดอนาคตอะ โอ้โหโบนัส เนี่ยถ้าเป็นตัวเมื่อกี้เนี่ยเก็บโบนัสได้เต็มแล้วเนี่ยเพราะมันกระโดดเร็ว อ๋อชักชัก เฮ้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  กังฟูไฟติ้งตืดตืดโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งระเบิดอย่าเพิ่งระเบิดอย่าเพิ่งระเบิดโอ้ย โอ้ย สุดยอด ปีศาจโคลนมาโดนแช่แข็งฟึบฟึบอ่า เงียบโอ้ยมาโดนอันนี้อีกแล้วเอาไงดี โอ้ยโอ้โหใจเย็น ใจเย็นนะคะ โอ้โหไอ้ทำไมอะ มาถึงนี่แล้วอึ๊บชึบ โอ้ยแต่ละด่านมันไม่เหมือนกันนี่หว่า เออจะระเบิดอ้า กลัวกลัวกลัว ตอนนี้แปดแสนแล้วนะ โอ้โห บอกแล้วว่าขั้นเทพ อันนี้กระดะกระจายด้วย ชึบนี่มีบาเรียป้องกัน นี่ไม่กลัวแม้กระทั่งผึ้งน้อย ครับ ตัวนี้แซงตัวเมื่อกี้แน่ๆโอเคได้โบนัสด้วย โหเพื่อนๆเคยมาไกลขนาดนี้ไหมเนี่ย ใครที่เคยมาไกลขนาดนี้เนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะเพราะว่าอยากรู้จังว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเจออะไรบ้าง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งตกอย่าพึ่งตก โอ้ยดีนะเจอดอกไม้ก่อน โอ้ย ตื่นเต้นเชียว คืบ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 โอเค หืม ตัวนี้สงสัยจะได้คะแนนเยอะสุดอู้บินก่อนบินก่อนนี่เห็นไหมเมื่อกี้บินนะจ๊ะ ชึบชึบเชี่ยวเห็นไหมบินได้ เนี่ยแป้งบอกเพื่อนๆว่ามันบินอย่างนั้นเนี่ยดีกว่าอ้า อุ้ยมีมีอะไรให้เกาะมีอะไรให้ยึดเหนี่ยวจิตใจไหมไม่มีนะโอ้โหตกลงไปแล้ว ใน ขุม โอเคอุ้ยปีศาจโคลนมาปีศาจโคลนมา ตอนนี้มันโดนแช่แข็งไว้อยู่ มันโดนแช่แข็งไว้อยู่อุ้ยมันเข้ามาใกล้แล้วมันเข้ามาใกล้แล้ว บิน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  อ้าว ดอกไม้อย่าพึ่ง โอเค อุ้ยปีศาจโคลนมา อย่ามา อุ้ยบิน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  เห็นไหม โอ้ชิตอือสมน้ำหน้าไม่มีทางซะหรอกไม่ได้แอมฉันหรอกจ้า นี่โหผาดโผน นี่นะจ๊ะนี่นะคะอือหือมาค่ะ ฮึบ หุยตัวนี้ได้คะแนนเยอะมากเลยนะเนี่ย โหยน่าจะเท่าคะแนนเท่าเดิมมะเนี่ย ตอนนี้แป้งได้อันดับที่ยี่สิบสองแล้วนะคะ สงสัยจะ วันนี้นี่อาจจะได้สิบอันดับแรกโอ้โหวิ่งเข้าไปหาโคน โอเคเอาเป็นว่าตัวนี้เนี่ยก็ เห็นกันพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองไปเล่นในตัวหมาน้อยดีกว่า และตัวสุดท้ายที่เราจะเล่นในวันนี้นะคะ นั่นก็คือด็อกดีรินั่นเอง หูยเด็กชายหน้าหมาตัวโปโปนะคะ มีหัวใจด้วย ก็ตัวนี้เนี่ยมีความสามารถคือกระโดดสามครั้งใช่ไหม เอางี้ดีกว่า เดี๋ยววันนี้เนี่ยแป้งจะทำคะแนนให้ได้มากกว่าเจ้าสองตัวแรกนะคะ เจ้าไวโอเลตแล้วก็ไอริสเนี่ย เดี๋ยวจะทำให้ประมาณแบบล้านแบบบวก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 อ่ะ เดี๋ยวดูนะ มา เชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใคร เดี๋ยวเราซื้อของเพิ่มกันก่อน โอ้โห มาตอนแรกก็ดวงดีเลยอะ ไป รุยกันเลยนะฮะ อืม เจ้าหมาพเนจร เออ พูดถึงเจ้านกตัวนี้นะคะ นกตัวนี้เนี่ยแป้งก็ชอบมากด้วย ดูดิมันน่ารักอะ อ้อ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 โอ้โห ตัวนี้เนี่ยความเร็วน่าจะ เร็วกว่าไอริสนะ แต่ก็ยังไม่ไม่เท่าไอตัวนั้น มาฟึบฟึบนี่ ตัวนี้เนี่ยเก็บได้ทุกเม็ด ดูคะแนน เริ่มต้นมาก็แบบ โอเคอะ <laughs> ชมตัวเอง ห้า ทำไมถึงเป็นลูกรัก เพราะตัวนี้เนี่ยทำให้แป้งไม่ตกขอบ สุดๆ ฮึบจ้า ดีมาก ดีมากลูกรัก ได้ครับแม่ โอเคลูก ต่อไปเนี่ยลูกต้องข้ามเจ้าผึ้งสองตัวนั้นนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่เห็นไหมกระโดดวนเวียนขึ้นไปข้างบนทำไม <laughs> โชว์ไง โชว์กาก โอเค ตอนนี้เนี่ยฮะถึงเวลาแห่งโบนัส วืบ เจ้าดอกสีม่วงเนี่ยช้าเหลือเกิน ดีแล้วแหละ ช้าๆได้พาเล่มงาม ไอ้ด่านยากๆเนี่ยเร็วจัดเลย อุ้ยตอนนี้สองสองแสนกว่าแล้วอะ สามแสนแล้วเนี่ย ปีศาจโคลนขยับมาแล้ว อืม ขยับมาไงก็สู้ฉันไม่ได้หรอก เพราะฉันน่ะไม่มีกางเกงใน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แวบ อะ โหดอกม่วง ดอกฟ้า อะดอกบึ้ม ดอกบึ้ม อะดอกบัวดอกบ้วง <laughs> โอเค ฮึบ อืม ตัวนี้เนี่ยในเฟนแป้งก็ใช้กันเยอะนะ เพราะว่าตัวนี้อะความสามารถมันเด่นจริงอะ เด็ดมากด้วย ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีตัวนี้นะคะ แนะนำเลยว่าซื้อตัวนี้มาลองใช้ดู และจะติดใจมากๆ แป้งเนี่ยแซงคะแนนเพื่อนไปหลายอันแหละ อุ้ยตอนนี้อันดับสี่สิบสี่แล้วนะฮะ เชฟ โหวันนี้จะติดหนึ่งในสิบไหมเนี่ย แป้งว่าติดหนึ่งในสิบแน่เลยอะใช้ตัวนี้เล่นเนี่ย ชาบชาบจิ้ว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  ไปเลยฮึบก็จะอาฮ่าเกือบโดนผึ้งซะแล้ว งึกงึไม่เป็นไรเจ้านาย ผมจะปกป้องเจ้านายเองนะ โอ้ จะปกป้องฉันเหรอ แต่ฉันไม่มีกางเกงในนะ แกมาเป็นกางเกงในให้ฉันได้ไหม โอเคปึ๊บอือหือมา พร้อมพร้อม อุ้ยข้างบนมันมีเพชรเอ้ยไม่มีเหรียญด้วยเนี่ย เล่นเจ้าตัวนี้เดี๋ยวเราทำผาดโผนหน่อยดีกว่าแบบเขาให้ข้างบนใช่ไหมเราไปข้างล่าง โอ้โห โอ้โห แรงดึงดูดโอ้โหอันนี้ชอบมากปึ๊บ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 แรงดึงดูด เฮ้ยไปข้างล่างเดี๋ยวไปข้างล่างฮึบอุ้ยปีศาจโคลนมาแล้วข้างล่างมีคูณสอง นี่แรงดึงดูด ดีเลยได้โบนัสพอดีมีแรงดึงดูดด้วยแรม โอ้โหแรงดึงดูด เมื่อกี้เกือบตายละ หกแสนแล้วนะคะตอนนี้ อึ๊บ งับ ขึ้นขึ้น อุ้ย โอ้ย บอสเมื่อไหร่จะตามมาเนี่ยตามมาสักทีสิสงสัยแป้งจะแบบวิ่งเร็วไปปะเนี่ย บอสตามไม่ทันแล้วปีศาจโคลนเนี่ย ครับชาร์ปอึ๊บนี่นี่เด้งหน่อยอึ๊บ โอ้ย อุ้ยอันนี้ด่านใหม่นี่ ด่านใหม่ อุ้ยอันนี้เหมือนมีไฟฟ้าเลย เอ้ย ฮึบจ้า โอ้ คะแนนบาน เจ็ดแสนแล้วโอ้โหหนึ่งล้านโอ้ เห็นไหมอู้สองล้าน โอ้ my god ทำลายสถิติเดิมตึบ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 มันเริ่มมันละคะแนนเยอะ อุ้ยอุ้ย เอ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มันกดไม่ติดอ่ะ มือเพื่อนๆเมื่อกี้มันกดไม่ติดไม่เป็นไรเรายังมี พลังชีวิตเพิ่ม เชฟ โหไม่งั้นเมื่อกี้ถ้ายังไม่ตายนะ แป้งเราสามล้านเลยวันนี้ นี่วาร์ปครับวาร์ป มาถึงสี่เหลี่ยม เอ้ยสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้ามาแล้วปึ๊บ ปึ๊บ ได้โปรดเถอะวันนี้ฉันขอสักสามล้านแล้วกัน หุยตัวนี้คะแนนเยอะจริงเพื่อนๆแนะนำเลยค่ะ ซื้อด่วน อืม ถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆแป้งก็ไม่กดสามครั้งนะเนี่ย แต่มันสามครั้งเนี่ยมันสามารถช่วยชีวิตเราได้ไง มาฮึบอุ๊ยอยากได้อยากได้อยากได้เออเช่าช่าโหยมึนมึนมึน เออเพิ่มเพิ่มอย่าพึ่งไป โอ้มึน มึนตอนนี้ยังมึนอยู่ ฮึบชะ อึบอึบโอเค โอ้โหลงมาข้างล่างด้วย อุ้ย อึบอึบนี่ ขึ้นไป ดอกบึ้ม ลงมา อุ้ย อันนี้เป็นครั้งแรกนะเนี่ยที่แป้งมาไกลขนาดเนี้ย เมื่อกี้เจอโบนัสอย่างมหึมา โอเค โอ้เชเอ๊ะ โหยวันนี้ไม่สามล้านไม่เลิกแน่นอน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดน stun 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 มีอันไหนให้เกาะไหม อูปีศาจโคนมา อู my god โอเคค่ะวันนี้ก็โอ้โห เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดู high score นะสองล้านเจ็ด โอ้คุณทำลายสถิติเดิม โอ้โหอันดับห้าโอ้โหขอโทษด้วยนะสกูบี้ดูขอบขอโทษด้วยนะจ๊ะ อวดเพื่อนสักหน่อยดีกว่าอวดอวดเฮ้แซงแล้วสกูบี้ดู เยี่ยม level up เลยอะ สำหรับวันนี้นะคะแป้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ยังไม่มีเกมนี้นะคะสามารถเข้าไปโหลดได้ที่ App Store แล้วก็ Android เลยนะคะแป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะสามารถเข้าไปโหลดกันได้นะแล้วก็จะบอกว่าเกมนี้เนี่ยเขามีอัปเดต patch ใหม่ๆนะคะให้เพื่อนๆได้สนุกกันแน่นอนค่ะยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย